ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
อิฐบล็อกเป็นวัสดุก่อสร้างชนิดหนึ่ง ผลิตจากการผสมผสานระหว่างปูนซีเมนต์กับหินฝุ่น และทราย โดยใช้น้ำเป็นตัวประสานในอัตราส่วนที่เหมาะสม จากนั้นจึงนำวัตถุดิบที่ได้ คือส่วนผสมดังกล่าวมาขึ้นรูปในรูปแบบเหล็กด้วยเครื่องจักรที่มีกำลังอัดสูง อิฐบล็อกที่ได้จากการถอดแบบต้องนำไปพักไว้ประมาณ เจ็ด วันเป็นอย่างน้อย ทั้งนี้เพื่อให้ส่วนผสมระหว่างปูนซีเมนต์ผสมกับหินฝุ่นและทรายในอัตราส่วนที่เหมาะสมที่เป็นวัตถุดิบ ซึ่งตอนนี้เป็นอิฐบล็อกแล้วนั้น มีความแข็งแรงสามารถนำไปใช้งานได้ หรือที่ภาษาช่างเรียกว่าได้อายุของปูนนั่นเอง จึงจะนำไปใช้งานได้ ข้อที่ควรคำนึงถึงคือ หากส่วนผสมระหว่างปูนซีเมนต์ผสมกับหินฝุ่นและทรายไม่ได้ในอัตราส่วนที่เหมาะสม อายุของปูนพักไม่ได้กำหนดตามที่กำหนดไว้นั้น ก็จะมีผลโดยตรงต่อความแข็งแรงของอิฐบล็อกด้วยเช่นกัน อิฐบล็อกช่องลมนั้นเป็นอิฐบล็อกชนิดที่ก่อแล้วสามารถให้อากาศถ่ายเทระบายได้ดี หรือมีลมผ่านได้นั่นเอง โดยแบบของอิฐบล็อกช่องลมมีให้เลือกมากมายหลายแบบ และมีชนิดที่ไม่กันฝน ทั้งลมทั้งฝนผ่านได้ และชนิดที่กันฝน ลมและฝนผ่านไม่ได้ มีชนิดแบบเต็มก้อน หรือครึ่งก้อน หรือความหนา เจ็ด เซนติเมตร หรือความหนา เก้า เซนติเมตร ใช้ในการก่อรวบรวมกับอิฐบล็อกก่อผนัง หรือกำแพง หรือก่อรั้ว ก่อกำหนดตำแหน่งที่ต้องการให้ลมหรืออากาศผ่านไปได้ รูปแบบของอิฐบล็อกช่องลม ลายต่างๆ ทั้งชนิดกันฝนและไม่กันฝน สามารถเลือกตามที่ท่านต้องการได้เลย